สวัสดีครับ พบกับช่องหนอนบอนไซอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องหนอนบอนไซจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับต้น เชอรี่แคระนะครับ ต้นเชอรี่แคระที่ เราจะใช้มาเป็น วัตถุดิบบอนไซนะครับ ก็เป็นเชอรี่แคระไซส์จิ๋วๆนะครับ ที่ ได้จากการปักชำนะครับ ก็วันนี้ผมจะมา แนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงบอนไซต้นเชอรี่แคระนี่นะครับ ว่า จะมีวิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลรักษา ต้นไม้ให้สวยงามแข็งแรงอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยว มาเริ่มรับชมกันได้เลยนะครับ เชอรี่แคระต้นนี้นะครับ ผมตั้งใจจะทำเป็นไม้ขนาดเล็ก แล้วก็ทำเป็น รูปทรงกึ่งตกกระถางนะครับ ก็อาจจะอาศัยตัว ลำต้นแล้วก็กิ่งก้านพวกนี้นะครับ ที่ยื่นออกมาปรับให้เขา โน้มลงมา ครับ ก็จะอาจจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะอันดับแรกเดี๋ยวผมจะตัดแต่งกิ่งของเขาเพื่อเปิดโครงสร้างให้เราเห็น ตัวกิ่งได้ง่าย ๆนะครับ กิ่งที่เราจะใช้ พวกที่อยู่ชิดโคนแบบนี้ผมจะตัดออกก่อนเลย เชอรี่แคระนะครับ ลักษณะของเขาการ เจริญเติบโตของเขากิ่งของเขามักจะแตกออกเป็น คู่นะครับ บริเวณข้อตาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการคัดกิ่งเราก็อาจจะต้องเลือกกิ่งใดกิ่งหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้กิ่งที่เราต้องการใช้เนี่ยมันแข็งแรงนะครับเราก็อาจจะเดี๋ยวผมจะ ตอนเข้าลวดเดี๋ยวผมจะค่อยตัดออกแล้วกัน ที่ผมต้องเอายกขึ้นมาทำวันนี้นะครับ เพราะว่าอีกสักหน่อยเนี่ยเขาก็จะออกดอกแล้ว พอเขาจะออกดอกแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากไปจับของเขานะครับ เพราะว่า เดี๋ยวดอกมันจะร่วงตอนที่ไม้กำลังจะ แข็ง กำลังสมบูรณ์ประมาณนี้ครับเหมาะที่จะทำ เดี๋ยวผมจะเริ่มเข้าลวดแล้วนะครับหลังจากคัดกิ่ง ริดใบ ในส่วนที่ผม ไม่ต้องการออกแล้วนะครับ ข้อแนะนำข้อหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ การเข้าลวดต้นเชอรี่แคระนี่นะครับเท่าที่ผมทำมานะครับก็เชอรี่แคระเนี่ยไม่เป็นไม้ที่ การ เข้าลวดหรือว่าการดัดเนี่ย มันไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะครับเพราะว่า <coughs> กิ่งของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเปราะนะครับ เพราะว่า เวลาที่เราเข้าลวดไปแล้วเนี่ยเรา จะ ไม่ค่อยสามารถที่จะหักมุมแบบโหดๆแบบพวกต้นมะขามอย่างนี้ได้นะครับจับเวลาเราจับบิดเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้ความระมัดระวังสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้ามันหักไปแล้วเนี่ยก็คือ เริ่มใหม่ครับ ผมก็ <coughs> ทำหักไปแล้วหลายต้นเหมือนกัน ผมจะเริ่มตัดจากกิ่งนี้ไปก่อนนะครับ ก็ ทำด้วยความระมัดระวังครับ เนี่ย หักแล้วนะครับ โอ้ ดีนะไม่ฉีกทั้งหมดเดี๋ยวผมจะประคองไว้ก่อน เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนได้ยินเสียงหรือเปล่าครับนี่ครับเขาจะแตกตรงนี้ แต่ดีนะไม่ฉีก หักไปเลย เดี๋ยวผมจะ ยังไม่ตัดทิ้งนะครับเพราะว่า แผลแค่นี้มันอาจจะเชื่อมกันได้ หลังจากที่ปรับองศา ของกิ่งดูแล้วนะครับผมคิดว่าผมน่าจะใช้ด้านนี้เป็นหน้าไม้นะครับ ก็ เพราะว่า เขามีความโค้งที่พอเหมาะนะครับ ส่วนกิ่งนี้เดี๋ยวจะใช้เป็นกิ่งล่างเพื่อที่จะ เป็นส่วนที่ตกกระถางลงไปนะครับ เดี๋ยวกิ่งตัวนี้ กิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะตัดทิ้งเพราะว่า พิจารณาดูแล้วนะครับ ปล่อยไว้เนี่ย บริเวณ โคนกิ่งตรงนี้นะครับมันมากระจุกรวมกันถ้ามันโตขึ้นไปในอนาคต มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ พวก โคนตรงนี้มันจะบวมไม่สวยนะครับเดี๋ยวเราต้องตัดทิ้งกิ่งใดกิ่งหนึ่งก่อน เชอรี่ มี ข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็ผมว่ามันแตก กิ่งแตกตาได้เร็วนะครับหลังจากที่เราตัดไปแล้ว เราทำไม้ขนาดเล็กๆเนี่ยสร้างฟอร์มพุ่มได้เร็วนะครับ ก็ด้านนี้นะครับจะเป็น ในส่วนของหน้าไม้นะครับ ก็ตรงกิ่งนี้ผมจะใช้เป็นลำต้นตั้งขึ้นไปนะครับส่วนกิ่งนี้จะใช้เป็นกิ่งเมนหลักที่ เขาจะเป็นส่วนที่ตกกระถางลงมานะครับ ก็เราเลี้ยงไปก่อนให้เขา แข็งแรงก่อนแล้วเราค่อยตัดทดนะครับ ก็ สำหรับไม้ทรงตกกระถางที่ผมจะทำเนี่ย พุ่มยอดตรงนี้ก็จะ ขึ้นมา ประมาณนี้ ส่วนกิ่งทางด้านนี้ผมจะไม่ใช้เลยนะครับผมจะให้ น้ำหนักของ ตัว ฟอร์มภาพรวมเนี่ยเขาจะเทมาด้านนี้นะครับ เวลาเขาจะเป็นทรงพุ่มเขาก็จะขึ้นมา สามเหลี่ยม แล้วก็เฉียงมาเป็นด้านนี้นะครับ เวลาเราประคอง จะดัดลวดนะครับผมแนะนำว่าใช้นิ้วด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยกดตรงที่ มุมที่เราต้องการหักนะครับแล้ว ใน <coughs> มืออีกด้านหนึ่งก็ดันฝั่ง ตรงปลายลวดเนี่ยนะครับขึ้นมาประมาณนี้ มันจะทำง่ายกว่านะครับ ถ้ารู้สึกว่าเราดัดไปแล้วมันตึงๆมือเนี่ยผมแนะนำว่าให้ผ่อนแรงก่อนนะครับพยายามดันแล้วผ่อนแรงดันแล้วผ่อนแรงนะครับ แล้วก็ถ้ามันไปในจุดที่มันรู้สึกว่ามันฝืนแล้ว ให้หยุดทำก่อนนะครับ โอเค ส่วนปลายกิ่งเนี่ยผมจะ ปรับให้มันเชิดขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อ เวลาเขา แสง กิ่งเนี่ยมันจะชูรับแสงได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยตัดทิ้งก็ได้เมื่อมันได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมจัดฟอร์ม ของไม้ได้เป็นที่พอใจแล้วนะครับ เมื่อจะสังเกตว่าปลายกิ่งพวกนี้ตอนนี้ผมจะยังไม่ตัดทิ้งนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าผมจะเก็บเขาไว้ก่อนเพื่อที่จะ เหลือพวกใบพวกนี้ให้เขาได้ สร้างกระบวนการสังเคราะห์แสงได้ตามธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะสร้างขนาดของต้นไม้ไปก่อน เดี๋ยวพอต้นไม้เราได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ สำหรับผมก็จะให้มันโตกว่านี้อีกนิดนึงผมค่อยจะตัดทดพวกนี้พอเราตัดปุ๊บเขาจะแตกพุ่มในบริเวณประมาณนี้นะครับ แตกออกมาเดี๋ยวครั้งนี้ครั้งต่อไปเราก็จะทำง่ายขึ้นแล้ว หลังจากนั้นพวกกิ่งรายละเอียดเราก็ค่อยไปเก็บรายละเอียดเข้าลวดอะไรก็ค่อยว่าไปนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะใช้เวลาอีกนานพอสมควรนะครับ กว่าที่เขาจะได้ขนาดลำต้น และกิ่งก้านพวกนี้ ผมคิดว่าผมจะไม่ให้มันสูงไปสักเท่าไหร่นะครับ ความสูงก็น่าจะประมาณเท่านี้ เดี๋ยวกิ่งนี้ก็เลี้ยงไปให้เขาได้ขนาดก่อนค่อยตัดทดนะครับ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะ ตอนต้นคลิปผมลืมเอาดอกของต้นเชอรี่ให้ดูนะครับ พอดี ผมเพิ่งนึกได้ว่าผมมีต้นเล็กๆที่มันมีเพิ่งจะออกดอกเผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่เคยเห็นนะครับ ก็เนี่ย ดอกของเชอรี่ก็จะแบบนี้นะครับน่าสังเกตว่าต้นนี้คือขนาดเล็กมาก เขาก็ยังสามารถทำดอกได้นะครับ เนี่ยดอกเขาจะเป็นสีชมพู เล็กๆแบบนี้นะครับ ก็ <coughs> เราเลี้ยงไว้ดูเล่น หรือประดับบ้าน ประดับสวนนะครับ ก็สวยงามไปอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์ใครนะครับ จะสร้างเป็นฟอร์มชนิดไหน ก็สำหรับเชอรี่ผมที่เท่าที่เห็นมาผมก็เห็นคนสร้างฟอร์มสวยๆได้เกือบทุกรูปทรงเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องหนอนบอนไซนะครับ ขอบคุณครับ